โอเคเตรียมฟังผมถ้าได้ skin นะอะไรก็ได้เดี๋ยวกูเติมแพ็ค300 บาทเลยอ่ะเดี๋ยวตอบสัมมนาคุณแพ็ค300 บาทจัดไป มาทุกคนมาถึงเวลาละที่เราจะมาผานไอ้ลูกบอลของเรานะ31 ลูกแต่มันผ่านได้แค่30มันให้แค่30เพราะฉะนั้นเราก็จะกดแค่30นะ มาเริ่มเลยกาชาของเกม Pokémon UNITE กันไปลุย เกลือเกลือ เกลือ1ชิ้น เราจะกดทีละหนึ่งนะทุกคนเราจะกดทีละหนึ่งเราจะกดทีละหนึ่ง ลูกที่สองเกลืออีกเกลืออีก เยี่ยมเยี่ยม ไปต่อไปต่อ กดทีละห้ามันไม่ลุ้นกดทีละห้าไม่ลุ้นเอ้ยเหรียญทองอ่ะเหรียญทองได้เหรียญทองได้ขอเหรียญทองเหรียญทองได้สี่ เฮ้ย item enchanter เหรอ มันก็ได้100 ตั๋ว ถ้าได้เป็นตั๋วจะได้เท่าไหร่ ได้200 ตั๋วเอาเป็นตั๋วดีกว่าเอาเป็นตั๋วดีกว่าเอาเป็นตั๋วดีกว่า เอาเป็นตั๋วกูไม่เอา item enchanter ขอเป็นตั๋วขอเป็นตั๋วโอ้โหเกลือว่ะเกลือเกลือ5 ครั้งซ้อน อันนี้เกลือจริงขาวจัวโอ้โห แม่นึกว่าส่งตรงจากมหาสมุทร ต่อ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  เกลือเกลือเชี่ยเชี่ยเลย <laughs> มันมาบ่อยจังวะเอาขอสัก skin นะขอสัก skin กูมีแล้วกูซื้อไปแล้ว ต่อ เอ้ยโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาไปซื้อตัวละครเอาไปซื้อตัวละคร10 อันละ10 อันผ่านไป คุณนะเหมือนเพิ่งเริ่มเลยอ่ะเหมือนอันแรกเลย เหมือนอันแรกเลย ต่อโอ้ยเชื่อเกลือจังวะ โอ้ หมวกบานะหมวกบานะได้อยู่หมวกบานะได้อยู่หมวกบานะได้อยู่ อยากได้กระเป๋าบานะ อีกแล้วเหรอไอ้ที่เป็นชัตเตอร์ไอ้เชี่ยตั๋วดีกว่าโอ้ตั๋วไม่ดีสองแรกดีกว่าต่อ yes มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ มาว่ะมาวันหนึ่ง skin มาวันหนึ่ง skin เฮ้ยเกลือ ขอ skin ขอ skin อีว่าพาเลตขอ skin อีว่าพาเลตขอร้องเลย ไปต่อไปต่อ ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะได้กินเค็มแล้วล่ะได้กินเค็มแล้วล่ะ <laughs> คุณนะเรา คุณนะเรา60ตัวดำสวยครับ โอเคโอเคไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้วขออีกสัก skin ขออีกสัก skin นี่ไม่เกลือเลย ลองถุงเท้าอ่ะ โอ้โหแม่งเกลือสุดๆอ่ะหนึ่งตัวหนึ่งตัวทองอ่ะ ไอ้เชี่ยรองเท้าพวกนี้แม่งมาสามข้างเลยมึงบ้าปะเนี่ย โอเค10 อันสุดท้าย10 อันสุดท้าย กูจำได้นะชุดนี้กูได้ตั้งแต่เฮ้ยยังไม่เคยได้เหรอ เฮ้ยเกลือเกินเกลือเกินเกลือเกิน เฮ้ยยังได้อยู่อีก8 ครั้งอีก8 ครั้งอีก8 ครั้ง skin อีวาพาเลต อีวาพาเลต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  เฮ้ยตัวดำกี่อัน10 อันโอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อีวาพาเลตอีวาพาเลตอีวาพาเลต เกลือว่ะ เฮ้ยเราต้องใช้โชคชะตาอีวาพาเลต กูอย่างลุ้นเลย นกก็ได้เอาเอานกไปกูก็ได้เอานกอ่ะ อีวาพาเลต โอ้โห มา29ครั้งที่29ไอ้เชี่ย เอาละนะ อีวาพาเลตนะ อีวาพาเลต ขอร้องถ้าได้นะ เดี๋ยวโอเคเจียมฟังผมถ้าได้ skin นะอะไรก็ได้เดี๋ยวกูเติมแพ็ค300 บาทเลยอ่ะเดี๋ยวตอบสัมมนาคุณแพ็ค300 บาทจัดไป โอเคเตรียมฟังผมถ้าได้ skin นะอะไรก็ได้เดี๋ยวกูเติมแพ็ค300 บาทเลยอ่ะเดี๋ยวตอบ ไม่น่าพูดไม่น่าพูด ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ